เหงื่อ สวัสดีครับ จัมโบ้มาตามนัดแล้วนะครับขณะนี้เวลาเที่ยงครับผม กินข้าวครับผม ไลฟ์ดูจัมโบ้กินข้าวไปเลย
มีความหมดตรงเนี้ย
มีความไม่มีใครมาดูเราไลฟ์อ๋อมาแล้ว Say hi ครับ Say hi พี่โบมาแล้วครับ แพรวาเย่เย่มาแล้ว อามุกอันยองครับอันยอง ฮัลโหล
ซื้อไหนอยู่ไหนวะ
เย่เย่เย่ กินข้าวก่อนนะครับ <laughs> ปากเลอะด้วย ข้าวอร่อยครับผม สวัสดี JB สวัสดีครับ กินโจ๊ก กินอะไรกินโจ๊กอยู่ครับผม <laughs> ขอเคี้ยวก่อน JB อร่อยไหมครับอร่อยครับ เขาว่ามันมีโจ๊กที่กรุงเทพที่มันอร่อยอร่อยอ่ะ โจ๊กสามย่านอ่ะอร่อยมากเลยผมเคยกิน อร่อยอร่อย แต่ต้องไปเช้าๆใช่ไหม ใช่ใช่ ทุกคนครับทุกคนต้องกินข้าวให้ตรงเวลานะครับเพราะว่าจัมโบ้กินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วเป็นโรคกรดไหลย้อนครับเพราะฉะนั้นเลยต้องกินข้าวตรงเวลาครับผม คนที่ไม่ได้กินข้าวครับก็กินข้าวด้วยกันเลยแล้วกันนะครับ ละละละเลเอชาลูชา มาคือวิธีถามว่ากินข้าวยังครับเพลงของพี่บี้นะครับ <laughs> ใช่ครับสามย่านอร่อยจริง ต้องตื่นเช้าครับ พี่โบหายป่วยยัง พี่โบยังไม่หายป่วยเลยครับ หลายคนถามถึงโบนัสนะครับ เราดูสภาพโบนัสกันตอนนี้นะครับผม สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีจ้า
ขอแต่งหน้าแป๊บ
อันยองพี่โบอันยองครับผม หายป่วยยังไม่หายป่วยเลยครับ กินยาครับ ต้องกินยาอยู่เลย ขอกินข้าวก่อน
อืมหน้าใสมาก
พี่โบกินข้าวอยู่นะครับ พี่จัมโบ้ขอโทษนะครับ ที่พี่จัมโบ้ร้องเพลงให้ฟังไม่ได้นะครับ ครับไม่คนบอกว่าไม่นกครับแสดงว่าไปหัดบินมาแล้วใช่ไหม สุดยอดจริงๆปีกแข็งแรงแล้วล่ะสิ <laughs> นั่นน่ะสิครับ มุก5 บาท10 บาทก็มาติดมาจากพี่บิ๊กครับ พี่บิ๊กสอนครับ แทโอคืออะไร
เด็กเด็กน้อย
อ๋อเหรอ
เด็กน้อยที่เกาหลีอะ ที่แบบว่า มีช่องเป็นของตัวเองแต่น้องน่ารักมาก เด็กมากเลย
จัมโบ้ไม่สบายเป็นอะไรหรอ อ๋อจัมโบ้เป็นภูมิแพ้แล้วก็กรดไหลย้อนครับ เพราะว่าภูมิแพ้กรุงเทพครับ
อืม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมาย จริงนะเนี่ย เป็นภูมิแพ้ครับ เหมือนจะแพ้ควันนะครับ แล้วก็แพ้สโมกในฮอครับ
แย่จัง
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 หายใจไม่ค่อยออกเลยครับ ครับ อีก2 อาทิตย์เจอกันครับผม ขอกินคำหนึ่งหมดแล้วครับ ขอโทษครับจัมโบ้กินหมดแล้วครับ นี่ครับ มีความโชว์จานที่ว่างเปล่าครับ <laughs> โยโย่จัมโบ้โย่ครับโย่หายไวๆครับ ขอบคุณครับ พี่โบไปซ้อมไหมครับอ๋อ วันนี้ไม่ไปครับ กินข้าวกับโจ๊กครับ ใช่ครับ เพราะว่าช่วงนี้ขอบตาช้ำมากเลยครับ เพราะว่านอนหลับดึกครับผม <laughs> พี่โบเรียนจบยังครับพี่โบยังเรียนไม่จบเลยค่ะพี่โบเรียนอยู่ปี3ที่มชครับตอนนี้กำลัง drop ไว้อยู่ครับผมมาทำงานก่อนครับ น่าจะวันจันทร์ครับผมเข้าตึกนะครับ วันนี้มีงานเหรอโบ วันนี้ไม่บอกครับ <laughs> ไม่กินน้ำเอ้ยลืมกินน้ำ เอ้ยพี่นี่สุดยอดจริงๆเลย รอผมไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะอ่ะคุยกับโบนัสก่อน
สวัสดีค่ะ
โบนัส ให้ฉันเอากล้องหลังนะ
อ่ะกล้องหน้าได้ไหม อันยองสวัสดีสวัสดี ดูหน้าสิไม่สดมั้ง พี่ไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง สาวผมแล้วพี่สาวผมแล้ววันนี้ไม่ไปไหนเหรอไม่รู้
ไม่บอก
<laughs> ดีขึ้นแล้ว ในนี้มันดีเลย์มากเลยอะ <laughs> รอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง ไปกินน้ำค่ะพี่ไปกินน้ำ
<laughs> กินยาด้วย
กินยาด้วย อ่ะดู สวัสดีค่ะ
อาหารเช้ากลางวันเย็น หลังอาหารใช่ไหมเมื่อกี้กินก่อนอาหารไปอ่ะ
เรื่อง
ช่างมัน ไม่กินแล้ว บ๊ายบาย
โอ้ดีเลยดีเลยมาก
แล้วเธออย่าถ่ายฉันสิ นี่ก่อนอาหารเช้า เช้า อะไรไงกูแดกหลังอาหารไปแล้ว ยังไงดี
มีคนกินยาผิด <laughs> กินยาผิด
เมื่อเช้าแม่งรีบไปหน่อยอ่ะ เซ็งว่ะ อันนี้กินอันนี้ กินแล้ว กินไปแล้ว
รีดผ้าแล้ว
อันนี้ละกัน
พี่โบเป็นอะไรทำไมกินยาพี่โบไม่สบาย เป็นภูมิแพ้กับกรดไหลย้อน ร้องเพลงเพี้ยนค่ะไม่ร้อง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับกระโมกกลับมาแล้วครับ อึ๊บ ใช่ครับ อืม เมื่อเช้ารีบไปหน่อยอ่ะ กินยาผิดเฉยเลย